Hello everyone, my name is จิรัชยา สังฆกาโร I am studying in ประถม five slash eight at อนุบาลร้อยเอ็ด School. Unit six บทที่ หก Unit six บทที่ หก Free time เวลาว่าง Free time เวลาว่าง Look at the picture and answer the question. ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม Where are the children? เด็กๆ อยู่ที่ไหน What time is it? เวลาเท่าไหร่ What is the girl doing? เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไร How many bins are there in the picture? มีจำนวนถังขยะเท่าไหร่ในรูปภาพ Go swimming ไปว่ายน้ำ Collect stamp สะสมสแตมป์ Paint a picture ระบายสีภาพ Water the plant รดน้ำต้นไม้ Ride a bike ขี่จักรยาน Play in a band เล่นดนตรี Do activity เล่นกีฬา Ask and answer with your partner ถามและตอบกับคู่ของคุณ What do you like doing in your free time? คุณชอบทำอะไรเวลาว่าง I like to play football. ฉันชอบเล่นฟุตบอล Let's join the football club. พวกเราเข้าชมรมฟุตบอลกันเถอะ That's a good idea. เป็นความคิดที่ดี Read that note and answer the question. อ่านข้อมูลและตอบคำถาม Open Monday to Saturday. เปิดทุกๆวันจันทร์ถึงทุกๆวันเสาร์ Closed on Sunday. ปิดทุกๆวันอาทิตย์ Thing we do สิ่งที่พวกเราทำ Play game of baseball เล่นเกมเบสบอล Learn to play the guitar เรียนรู้และเล่นกีตาร์ Learn to paint a picture เรียนรู้และระบายสีภาพ Special Activity กิจกรรมพิเศษ Friday in June ทุกๆวันศุกร์ในเดือนมิถุนายน Music Contest การแข่งขันดนตรี Barbecue Party ปาร์ตี้ปิ้งย่างบาร์บีคิว What is the note about? ข้อความเกี่ยวกับอะไร Does the club open in the morning? ชมรมนี้เปิดในตอนเช้าใช่ไหม Can you go to the club on Sunday? คุณสามารถไปชมรมนี้ได้ทุกๆวันอาทิตย์ได้ไหม What can you do at the club? คุณสามารถทำอะไรที่ชมรม When is the barbecue party? ปาร์ตี้ปิ้งย่างเมื่อไหร่ Play board game การละเล่นบนกระดาน Watch English film ดูภาพยนตร์ภาษาอังกฤษ Listen to English song ฟังเพลงภาษาอังกฤษ Sing English song ร้องเพลงภาษาอังกฤษ Practice dialogue ฝึกบทสนทนา Speech contest การประกวดการพูด Play Scrabble เล่นเกมสแครบเบิล Barbecue party งานปาร์ตี้ปิ้งย่าง Singing contest การประกวดการร้องเพลง Walk เดิน Live อยู่อาศัย Put วางใส่ Join มีส่วนร่วม Take นำมาเอามา Play เล่น Put on a show การแสดง Take photo ถ่ายรูป Have a barbecue การปิ้งย่าง Go shopping ไปซื้อของ Decorate a room ตกแต่งห้อง Blow up balloon เป่าลูกโป่ง Invitation การเชื้อเชิญ Look and say what they are going to do tomorrow ดูและพูดพรุ่งนี้พวกเขาจะทำอะไร Anna is going to go shopping tomorrow. แอนนากำลังจะไปซื้อของพรุ่งนี้ Is Anna going to take photo? แอนนากำลังจะถ่ายภาพใช่ไหม No No she isn't. ไม่เธอไม่ได้ทำ What is the What is she going to do? เธอกำลังจะทำอะไร She going to go shopping. เธอกำลังจะไปซื้อของ Collect coin สะสมเหรียญ Watch T V ดูทีวี Take photo ถ่ายภาพ Go shopping ไปซื้อของ Paint picture ระบายสีภาพ Go cycling ไปปั่นจักรยาน Play the guitar เล่นกีตาร์ Play basketball เล่นบาสเกตบอล What do you do in your free time? คุณทำอะไรในเวลาว่าง I collect coin ฉันสะสมเหรียญ What are you going to do this weekend? คุณกำลังจะทำอะไรสัปดาห์นี้ I'm going to paint picture. ฉันกำลังจะระบายสีภาพ I'm going to have a barbecue. ฉันกำลังจะทำบาร์บีคิว Who is going to have a party? ใครกำลังจะจัดงานปาร์ตี้ When is the party? งานปาร์ตี้เมื่อไหร่ Where Where is the party? งานปาร์ตี้อยู่ที่ไหน Who is going to go to the party? ใครกำลังจะไปงานปาร์ตี้ Who can't go to the party? ใครไม่สามารถไปงานปาร์ตี้ได้ Write the date, time and place in your invitation. เขียนวันที่เวลาและสถานที่ในคำเชิญของคุณ Draw and write the word. วาดภาพและเขียนคำศัพท์ What are you doing? คุณกำลังจะทำอะไร Do you like art? คุณชอบศิลปะไหม Well, I don't like painting. เออ ฉันไม่ชอบระบายสี I like taking photo. ฉันชอบถ่ายภาพ I'm going to take photo at our club tomorrow. ฉันจะถ่ายภาพที่ชมรมของเราพรุ่งนี้ I'm going to be at the club tomorrow too. ฉันกำลังจะไปอยู่ที่ชมรมพรุ่งนี้เช่นกัน I see you there. ฉันจะไปพบคุณที่นั่น Yes, I do. How about you? ใช่แล้วคุณล่ะ I'm painting a picture ฉันกำลังจะระบายสีภาพ Party งานปาร์ตี้ Photo รูปภาพ Dancing การเต้นรำ Guitar กีตาร์ Dance เต้นรำ Jack O'Lantern ฟักทองฮาโลวีน Ghost ผี Witch แม่มด Broom ไม้กวาด Black cat แมวดำ Skeleton โครงกระดูก Bat ค้างคาว Hat หมวก Costume เสื้อผ้า Owl นกฮูก How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I go to school by car ฉันไปโรงเรียนโดยรถยนต์ What is his nationality? เขามีเชื้อชาติอะไร He is Thai เขาเป็นคนไทย What does she do? เธอทำอาชีพอะไร She is a teacher เธอเป็นครู Where does she work? เธอทำงานอยู่ที่ไหน She works at school เธอทำงานอยู่ที่โรงเรียน What's wrong with you? มีอะไรผิดปกติกับคุณ I have a cold ฉันเป็นหวัด How much does it weigh? มันมีน้ำหนักเท่าไหร่ It weighs about fiftyกิโลกรัม มันหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม What are you going to do? คุณกำลังจะทำอะไร I'm going to paint a picture ฉันกำลังจะระบายสีภาพ What do you like doing in your free time? คุณชอบทำอะไรในเวลาว่าง I like to go shopping ฉันชอบไปซื้อของ What's your hobby? งานอดิเรกของคุณคืออะไร I take photo ฉันชอบถ่ายภาพ Have you got class at one p m? คุณมีเรียนไหมเวลาหนึ่งนาฬิกา Yes, I have ใช่ฉันมี Does he always clean his teeth? เขาทำความสะอาดฟันของเขาเสมอใช่ไหม Yes, he does ใช่เขาทำ Is there? Yes, there is. No, there isn't. Are there? Yes, there are. No, there aren't. Do you like? Yes, I do. No, I don't. Recycle paper แปรรูปกระดาษใช้ซ้ำ Don't throw away อย่าขว้างมันทิ้ง Draw วาด Cut ตัด Glue กาว Color สี Tall สูง Taller สูงกว่า The tallest สูงที่สุด Heavy หนัก Heavier หนักกว่า The heaviest หนักที่สุด Fast เร็ว Fastest เร็วกว่า The fastest เร็วที่สุด Long ยาว Longer ยาวกว่า The longest ยาวที่สุด Big ใหญ่ Bigger ใหญ่กว่า The biggest ใหญ่ที่สุด Light เบา Lightest เบากว่า The lightest เบาที่สุด Thank you very much. Bye bye.